ทำไมบางคนถึงมีเสน่ห์ที่ดึงดูดใจ ทำให้คนรักและเอ็นดู ในขณะที่บางคนพยายามแล้ว แต่ก็ไม่เห็นผล วันนี้เราจะเปิดความลับของคนสมัยโบราณ ผ่านสีผึ้งพรหมโสฬสที่เพิ่งสร้างตามตำราพราหมณ์โบราณแท้ เคล็ดลับการเปิดเสน่ห์ไม่ใช่แค่ดูแลรูปลักษณ์ แต่เป็นการดูแลพลังชีวิตที่เราเปล่งออกมา เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ได้ แต่เราจะเพิ่มพลังนั้นได้อย่างไร คำตอบอยู่ในสีผึ้ง ที่ตำราโบราณเรียกว่า ง่วนดิน สารแรกของโลกที่สร้างความปรารถนา นี่คือเหตุผลที่บูรพาจารย์ใช้สีผึ้งเสกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หากต้องการให้ใครรักและเอ็นดู ให้พูดด้วยคำนุ่มนวลและอ่อนน้อม สวด เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา แล้วทาสีผึ้งที่ปาก ขอให้บารมีพรหมช่วยให้สำเร็จในสิ่งที่ขอไว้ เพราะทุกสรรพสิ่งล้วนกำเนิดจากพรหม หัวใจสำคัญคือศรัทธาอย่างแท้จริง คนที่เห็นผลไวคือคนที่มีศรัทธาและเชื่อในถ้อยคำที่เปล่งออกมา การเปิดเสน่ห์ที่แท้จริงต้องมีศรัทธา การดูแลตนเอง และวัตถุมงคลที่ถูกต้อง สีผึ้งพรหมโสฬสจะเป็นตัวช่วยให้ความปรารถนาของคุณเป็นจริง